บทที่หกร้อยสิบเอ็ดราบคาบ แม้ว่าการแข่งขันยังไม่สิ้นสุดแต่เขารู้ดีว่าดูจากแนวโน้มในตอนนี้ขอแค่ไม่เกิดเรื่องไม่คาดคิดเฉินเฟิงต้องชนะการแข่งขันนัดนี้แน่ และถ้าเฉินเฟิงชนะละก็เขากับผูชางวูนต้องทำตามเดิมพันสัญญา ด้วยชีวิต ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ลู่แข่งบูกติเวรอนสีขาวใบหน้าของผูชางวูนไม่ปรากฏความเย่อหยิ่งจองหองอีกเลย แม้แต่การดูแคลนก็ไม่มีมีแต่ความหวาดกลัว ถูกต้อง เป็นความหวาดกลัว แม้เขาจะไม่เห็นลีลาของเฉินเฟิงด้วยตัวเอง ไม่รู้ว่าเฉินเฟิงทำโฟร์ดริฟท์ที่ perfect ผ่านโค้งมรณะ แต่เขารู้ความจริงในข้อหนึ่งว่า เขาถูกเฉินเฟิงทิ้งห่างมากขึ้นทุกที และพอหลังจากโค้งที่สามเขากลับมาสงบสติเล่นในระดับปกติจนถึงขั้นเหนือปกติ สิ่งนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าต่อให้เขาเล่นเหนือกว่าปกติก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉินเฟิง ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคลื่นซัดถาโถมในใจขึ้นมา และทำให้เขาอดยอมรับความจริงที่โหดร้ายในเวลาเดียวกันไม่ได้ ต่อให้นับจากนี้เขาเล่นได้ดีเหนือกว่าปกติก็ตาม เขาก็ไม่สามารถพลิกแซงเฉินเฟิงเอาชนะการแข่งขันได้ การแข่งนัดนี้เขาแพ้แน่นอนแล้ว เขา ทำไมเขาถึงแกร่งเช่นนี้ ในขณะที่ตกตะลึงผูชางวูนก็ถามตัวเองในใจไม่ได้ นาทีถัดมา ไม่ทันที่เขาจะคิดที่มาที่ไปออก บูกติเวรอนสีขาวก็มาถึงโค้งมรณะแห่งสนามแข่งใต้ดินเขาคุนซาน ชนเข้าอย่างจังกับรั้วกั้นในโค้งตัวยูตัวแรก แย่แล้ว ผูชางวูนเหมือนตื่นจากฝันรีบใช้มาตรการฉุกเฉินลดความเร็วทำดริฟต์ผ่านโค้งตัวยูด้วยใบหน้าที่ตกใจ หู หู ผูชางวูนตกใจจนเหงื่อท่วมตัวอีกครั้ง จากนั้นก็ถอนใจเฮือกใหญ่รวบรวมสติตกใจไร้อันตรายผ่านโค้งมรณะไปได้ แต่ระยะทางห่างจากเฉินเฟิงมากยิ่งขึ้น คือยังจะได้ฉายาว่าราชารถกาวลี่ลีลาอย่างนี้ยังสู้ฉันไม่ได้เลย คิดว่าเขาคงตกใจลีลาของคุณชายเฉินจนเยี่ยวราดนะ เลยไม่สามารถออกลีลาปกติได้ ฮ่าฮ่าเวลานี้เงามืดปกคลุมในใจผูชางวูนแล้ว ในเวลานี้ลีลาหน้าขายหน้าของผูชางวูนที่ไม่สามารถปกปิด ได้ผ่านกล้องวงจรปิดสู่สายตาของทุกคนที่อยู่ในสนามแล้ว บรรดานักแข่งหวาเซี่ยต่างอ้าปากเย้ยหยันกัน รู้สึกเหมือนชาวนาที่พลิกตัวขึ้นมาเป็นพ่อเลี้ยงหัวเราะกันเฮฮาเสียงดัง จบกัน ในเวลานี้เองรวมถึงหลี่ตงชิงทุกคนต่างรู้ว่าการแข่งนัดนี้ผู้ชางวูนพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องกังขา อีกทั้งถ้าผูชางวูนไม่สามารถปรับสภาพจิตใจให้จดจ่ออยู่ที่การแข่งขันได้ละก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างการแข่งขันจนถึงแก่ชีวิตก็ได้ จบกันแล้วเหรอ ว้าว สิบนาทีต่อมาเสียงที่มาพร้อมกับเสียงอึกกระทึกลั่นท้องฟ้า บูกติเวรอนสีดำที่ราวกับพายุหมุนสีดำใกล้เข้ามาเรื่อยๆวิ่งเข้ามาสู่เส้นชัย เวลา ยี่สิบสี่ นาทีเฉินเฟิงทำสถิติในสนามแข่งรถเขาคุนซานใหม่ ทำเวลาเร็วขึ้นเกือบ ห้า นาที ในเวลานี้เองราชินีพิธีกรในสนามก็เปิดปากอีกครั้ง เสียงที่เร้าใจของเธอผ่านเครื่องขยายเสียงไปทุกมุมของสนามแข่ง ดังเข้าไปในหูของทุกคน ลำดับต่อไปขอให้พวกเราส่งเสียงสุดกำลังต้อนรับราชารถเฉินเฟิงที่กำลังมาถึงด้วย ราชารถเฉินเฟิง ในชั่วพริบตาบรรดานักแข่งหวาเซี่ยกับผู้ชมในสนามก็ส่งเสียงตะโกนห้าคำนี้ตามพิธีกร เสียงของผู้คนกว่าพันคนซ้ำๆพร้อมกันเป็นพลังมหาศาลกลบเสียงคำรามของบูกติเวรอนราวกับจะให้เมฆดำบนท้องฟ้ากระจายออกไป ไม่นานท่ามกลางเสียงร้องตะโกนของผู้คน บูกติเวรอนสีดำที่เฉินเฟิงขับมาก็ทะยานผ่านเส้นชัย จากนั้นก็ลดความเร็วจอดอยู่ข้างสนามแข่ง เฉินเฟิงราชารถ เฉินเฟิงราชารถ พอเห็นฉากนี้เสียงตะโกนของผู้คนในสนามก็ดังยิ่งขึ้น มีสาววัยรุ่นคลั่งไคล้บางส่วนเร้าใจจนถอดชุดชั้นในออกเผยให้เห็นทรวงอกที่ใหญ่บึ้มโบกชุดชั้นในส่งเสียงร้องตะโกน และก็มีวัยรุ่นบางส่วนส่งเสียงร้องตะโกนไปเขย่าแชมเปญไปดีใจอย่างสุดอารมณ์ พวกเขาใช้วิธีนี้ฉลองชัยชนะของวงการแข่งรถใต้ดินหวาเซี่ย พร้อมกับต้อนรับการลงจากรถของเฉินเฟิง ในท่ามกลางเสียงร้องดีใจเฉินเฟิงก็เปิดประตูรถค่อยๆลงมาจากรถ ภายใต้ความมืดไม่มีความตื่นเต้นปรากฏบนใบหน้าเขาแม้แต่นิดเดียว สีหน้าเหมือนบ่อน้ำที่แห้งเหือด สงบราบเรียบ ความรู้สึกเช่นนั้นสำหรับเขาราวกับว่า ทั้งหมดที่ทำลงไปไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจอะไร แต่เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย วู้ฮู้ จากนั้นเฉินเฟิงยังไม่ทันได้ขยับเท้าวู่เหวินโปก็พาจี้หงเป็นแกนนำบรรดานักแข่งรถใต้ดินชาวหวาเซี่ยราวกับคลื่นน้ำโถมเข้าหาเฉินเฟิงอย่างบ้าคลั่ง พี่เฟิงพี่เจ๋งมากเลย ไม่นานวู่เหวินโปก็พุ่งมาที่ตัวของเฉินเฟิงก่อนเพื่อน ส่งเสียงตะโกนอย่างเร้าใจ ใช่แล้วคุณชายเฉินคุณทำให้ผมรู้จักความหมายของคำว่าเหนือฟ้ายังมีจักรวาล เหนือมนุษย์ยังมียอดมนุษย์อย่างแท้จริง จี้หงก็ยิ้มแย่ๆร้องตะโกนเช่นเดียวกัน ส่วนนักแข่งเหล่านั้นแม้ว่าไม่ได้เอ่ยปาก แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยการมองเฉินเฟิงด้วยความเคารพ นับถือ ในเวลานี้เฉินเฟิงเป็นราชารถในใจของพวกเขา ยิ่งกว่านั้นยังเป็นความภูมิใจของวงการนักแข่งใต้ดินหวาเซี่ยด้วย เพราะว่าเฉินเฟิงใช้วิธีขยี้เอาชนะผูชางวูน จนชนะการแข่งนัดนี้ไม่เพียงลบล้างคำสบประมาทให้วงการแข่งรถใต้ดินหวาเซี่ยได้ ยังทำให้วงการแข่งรถใต้ดินของหวาเซี่ยยกระดับขึ้นอย่างรวดเร็วในการแข่งขันรถใต้ดินระดับโลก หูที่ได้ยินคำพูดของวู่เหวินโปกับจี้หง มองไปยังสายตาที่เคารพนับถือของนักแข่งหวาเซี่ย เฉินเฟิงก็ได้แต่หัวเราะไม่พูดอะไร หืม นาทีต่อมาเขาเดินผ่านฝูงชนอยู่ๆก็เห็นหลี่ตงชิงถือมือถือเดินออกมาจากกลุ่มคน มือข้างหนึ่งอุดหูไว้อีกข้างพูดอะไรบางอย่างที่ไมโครโฟนที่มือถือ ไอ้ย้ายข้างคิดจะเบี้ยวเหรอ พอเห็นฉากนี้เฉินเฟิงก็แอบขำในใจ แพ้ก็ต้องยอมรับ คืนนี้ต่อให้ผูชางวูนกับหลี่ตงชิงเชิญประธานาธิบดีกาวลี่มาถึงที่ก็เปล่าประโยชน์ แม้ว่าเฉินเฟิงจะดูออกว่าหลี่ตงชิงกำลังทำอะไร แต่เขาก็ไม่ได้ให้วู่เหวินโปไปขัดขวาง กลับปล่อยให้คนย้ายข้างอย่างหลี่ตงชิงทำไป ราชารถ เฉินเฟิง เฉินเฟิงวู่เหวินโปจี้หงกับนักแข่งหวาเซี่ยยืนอยู่หน้าบูกัตติ เวรอนสีดำรอผูชางวูนขับมาที่จุดสิ้นสุดเหล่าผู้ชมยังคงดีใจกันขีดสุดพวกเขาโบกไม้โบกมือตะโกนบางส่วนตะโกนราชารถบางส่วนตะโกนเฉินเฟิงขานรับกันไปมาอย่างมโหระทึก เสียงเฮที่อึกกระทึกในหูนอกจากหลี่ตงชิงที่กำลังโทรศัพท์อยู่ มองดูเฉินเฟิงยืนอยู่ท่ามกลางนักแข่งหวาเซี่ย นักแข่งกาวลี่คนอื่นแต่ละคนหน้าตาดูหมองคล้ำความรู้สึกอย่างกับไปกินหนูตายกันมา หดหู่ขนาดไหนก็ขนาดนั้น แปดนาทีต่อมาเสียงเฮของบรรดาผู้ชมยังไม่ทันหยุด เสียงคำรามของรถแข่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง ในความมืดในที่สุดบูกติเวรอนสีขาวก็ปรากฏตัวไม่รู้ว่าเป็นเพราะหดหู่ที่แพ้การแข่งขัน หรือเป็นเพราะไม่รู้จะสู้หน้าความอัปยศความพ่ายแพ้ครั้งนี้อย่างไร ความเร็วรถของผูชางวูนช้ามากต่างจากท่าทางตอนเริ่มต้นอย่างสิ้นเชิงที่ดูถูกโลกนี้ว่าใครจะสู้เขาได้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่หกร้อยสิบสองตบหน้าฉาด